สวัสดีครับทีมงานมือดำ วันนี้มาศูนย์คูโบต้า นะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งรถ นี่ เอ็ม ยู สี่เก้า เนี่ยสิ อันเนี้ยนี่
สี่เก้า
เออ เอ็ม ยู สี่เก้าเนี่ย บ่แม่นซะล่ะ ฮะ
ใหญ่โพด
แต่ว่ามันมันอ้าวช่วงช่วงมันได้เบิดเลย เดี๋ยว เราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันยากเลยเด้ เนี่ย เอามาเราก็ลากเลย เราบ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลย
ใหญ่โพด เบิ่งเขียนอะไรนะเดี๋ยว
นะ มันเป็นแขนคู่แขนอันนี้ตัวนี้ แขนล็อกมัน
พ่อเราสั่งเขานั่ง
ก็ห้าสิบก็ได้นี่ <laughs> ออกห้าสิบหือ
แตกน้ำมัน
อืม อันนั้นสี่สิบคันนะ คันห้าสิบเจ็ด งาน หรือจะยาสามสองบ่ ฮะเอาแล้วคันยาสามสองบ่ ฮะ <laughs> นี่ สี่สิบนี่พอดีเลยนี่ เจ็ด สี่สิบนี่ ซ้ำเก่านี่ ฮะ ได้ อันนั้น
เอาคันนั้นลงเอาคันนี้
เอาคันนี้ดิ เอาคันนี้นี่ จาน
สี่เก้าตัวนี้ว่าเนี่ย
เออเอาคันนี้เลย
เป็นของแม่ มันมาแนวใหม่เหรอ เอาเนี่ย เป็นอย่าง บ่อยากติดหนี้บ่อยากติดหนี้
บ่อยากกินนี่ก็มีผู้ใดก็ติดคือเก่า ส่ง อยู่ศูนย์แม่นของเราเบิดล่ะอยู่ศูนย์ อันนี้คันนี้ก็สามสอง อ่ะไปทิศจะไปลองคันนี้ไป
ไม่มีรถเลย
ฮะ เนี่ย ลองคันนี้ไปจะไป
เหรอ
เนี่ย
เรื่องมองข้างนอกข้างนอก
เออนี่นะจะไปลองยังอยู่ไป ยี่เก้านี่ไป บัดนี้บัดนี้ซุมนี่คือเอาหางพัดมาลง
หางผัดเต็ม
เออ มันคือหางพัดมาลง
หางโผล่
มันจะเจริญใช่ล่ะ เจริญใช่มันเอาหางโปได้ลง
โอ้ยอย่างเลยอย่างพวกนี้คือมันต่อ
ไป
มันต้องนั่นล็อกมันเม็ดตัว อ่า
เอาที่ล่ะ
ของเลย
เอาเลยคันนี้ละ เอาคันนี้เลย
โอ้อยู่
ฮะ
อ่าเดือน
ฮะ
นี่น่ะ
เอาคันนี้เลย ว่าสั่นกันนี่ผานเมืองผานเอาจะแย่ผานตัวได้เอาเอาผานหกก็ได้เนี่ย เอาวะ
ทางของหาศูนย์นี่หาศูนย์
อืมเอาผานหกจุ่มนี้ได้นี่
นี่นี่อันนี้ห้องสี่ศูนย์นี่
อืม แต่ว่าเป็น
เอาอันนี้ยังจอดเข้าถึง
ไป
ห้าศูนย์ ของอันนั้นนี่
อันนี้เท่าไหร่นี่
ของสามหกจบ
อันนี้เท่าไหร่
ห้าศูนย์
ที่เจ็ดห้าศูนย์ อ๋อมันเป็นรุ่นที่เจ็ดห้าศูนย์ อันนี้สี่สิบบ่ อืม มันเป็นของตัว E เด้สิดีเพราะว่า แม่นว่ามันเป็นของพัดเด้สิดี หางแต่ละอย่างก็ช่าง นี่ หางตัวนี้บ่ขี้ร้ายที่สุด เออ หางปู บ่ค่อยดีปานใด
เฮสรีครับคุณแล้วไปเอาตรงไปบอกเอาตรงถึง
ไป ตัวเทิงสุดบ่ มันอยู่อันเดียวกันบ่ มันก็อันเดียวกันตัว ทิศ อันเดียวกัน
อันเดียวทางข่อยจะได้ตรงเทิงเนาะเฮ็ดให้มันยาก
เอ้ยมันยากว่ะ เฮ็ดให้ศูนย์ยากนี่ตัวนี้ติล่ะเอาตัวนี้นำ ของเจ้า
มันเอาลงมายากเลย
ฮะ
มันเอาลงมายากเลย โอ้ปีบแบนไปสวด
โอ้เดี๋ยวมันสิแล่นอ้อมไปพู้นแหล้วให้เจ้า เอาเอาผานสี่ไปนำไป ตัวนี้คือน้อยแท้บัด ตัวนี้ของสามสองบ่ นี่ไหม ตัวนี้ไหม <laughs> น้อยๆเนี่ย
เนี่ย
แล้วมันน้อยเห็นบ่น่ะ นี่
นี่ก็รถโยกเอาเนี่ย
โยนโยเนี่ย
เอา
มันห่าง
บ่ห้าง
เปลี่ยนก็สิบ่ห่าง
แม่ตอบยัง
อยู่ในห้องนำผู้สาว
นี่แหละ
หึ อยู่ในห้องนำผู้สาวก็ยัง
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ลูกพี่ศูนย์ก็เป็นมันบ่แม่นแนวแล้วแนวนี้ โอ้ย ไปลองเบิ่งไว้นั่นน่ะ ลองเบิ่งคันนั้นไหม ห้าศูนย์น่ะ
สิบรถเกี่ยว
ลองคันนั้นได้อยู่บ่ ลองคันนั้นได้อยู่บ่ สี่เก้า
ก็เจ้าจะเอาไปเลย
อยากลองเบิ่งไหมอยากลองเบิ่งไหม
ลองขับบ่
เออลองขับเบิ่งไหม
มีกุญแจสมอง
เปิดไปเบิ่งสิไปเบิ่ง ไปเจ้าขับเบิ่ง
มีกุญแจสมอง โอ้มีกุญแจนี่โอ้ยกุญแจ
มันไปครับเพื่อนก็นอนรถ
บ่มันมันเป็นทรงมันสิเป็นทรงอะไรบ่
โอ้นี่วะ
เออ มีบ่กุญแจน่ะนั่นมีมีทิศซื้อเลยมีกุญแจลองเบิ่ง
จะมาว่างเลยจะเจอคนนี้
อืม ลองสตาร์ทเบิ่งซื่อ ลองสตาร์ทลองโยกเบิ่ง
พวกหมดหรอกพวกเมื่อไหร่มันจะของเนี่ยเรียบร้อย
เออ เขาเห็นแต่เขาอยู่อันนี้ตอนตอน
โอ้สั่งเลยมันขาดเนี่ยผมบ่มักอี
<laughs> เป็นหยังมันเป็นห้าสิบ
มันบ่แก้ว
มันเป็นห้าสิบเลย
โอ้ดีจังวะ โอ้ยสุดยอด เออ
<laughs>
เนี่ยแต่ว่า
เวลามันตกมันจะเป็นแนวคนละแบบด้วยป่ะ
เอ้า ที่มีศูนย์ของกูเห็นเนี่ยวะ
เฮ็ดบ่ได้
ได้
เจ้าก็ไปสิเอาตัวนี้ที่ไปใส่ของมัน
บอกเขาถอด
ไป
ย่ามตัวผม
ยกขึ้นด้วย โอ้ยมันเป็นสปริงนะเนี่ย
เย็นดีเนาะ
สตาร์ทเบิ่ง สิเบิ่งการยกมันซื่อๆว่ามันมันแห้งกว่ากันหลายบ่ ไป
เย็นดีเลย เนาะ
อืม แล้วลองโยกมึงจะเอามือโยกเบิ่งก็รู้จักอยู่
โหบ่ลง
ฮะ
โหบ่ลง เอาอย่างนี้
เนี่ย เดี๋ยวว่ามันมี <laughs> อันนั้นหลายปานใดอะเดี๋ยวว่าเอา ไอ้เฮ็ดแนวใดเอา
ตัวนี้อย่างนี้ ปัน
ปั่นเอาติเจ้า
ตัวนี้
เออขึ้นเพลา
เข้าอันนี้ เกียร์ L
บัดซุมนี้เอ้าเบิ่ง บักหลายเอ้าอิหยังนี่เอ้า เอ้า เอ้า
น้ำติด
<laughs> แม่นอยู่อันนี้ อันนี้ยอมอยู่นี่เอ้าเกียร์ตัวนี้
เกียร์ตัวนั้น
โอ้ยห่า
ตัวนั้นส้นน่ะ
ส่วนบ่นี่
เออ
มันมีคู่เด้ตัวนี้เอ้ามันมีคู่จะว่าเอาเฮ็ดได้เอา เอามันมีคู่เด้เอา เอา ไอ้เฮ็ดแนวใดเอามันมีคู่
โอ้อันนี้ผานขิงผานลง อันนี้คือหยังไงเนาะบ่ค่อยได้ใช้ดอกนี่ อันไหนเป็นพวกสามผานมั้งตัวนี้
แม่นบ่ มันมีแนวอิหยังล็อกวะ มันมีแนวบ่
เอ้ยมันจอมกว่าเนาะตัวนี้เนาะ
แต่
นี่แนวนี่
<laughs> ไอ้เฮ็ดแนวใดเอานี่มันมีอิหยังเอ้าอันอันอันที่สามนั่น
มันเฮ็ดใหญ่ก็จริงอยู่แต่ อันนี้มันบ่ balance กันนี่
อืม
ตัวนั้นอู้ขาดแข็งอยู่ที
แข็งอยู่ดอกซุม
น้อยๆตัวนั้น
มันบ่มันบ่หลายเดะทิศ
บ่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 ผ่านบ่ผ่านมันใหญ่หนี ลงน้ำมันติดอีกยากอีก นี่ขายหน่อยมันนี่
ไป ก็มันมันยกน้อยน้อยเดะเวลาจะปล่อยมันแบบคือจั่ง มันสิเป็นสปีดแหมมันสิแบบเวลาเราปล่อยปั๊บมันสิดึงไปนำเลยถ้าเราปล่อยเร็วเร็วหรือว่าเวลาเราสตาร์ตมันสิเป็นคนละแบบบ่
ใหญ่โพด
อืม บ่ซั้นก็ได้แค่สี่สิบเท่านั้นล่ะเรา เราไปนำกันก็สิสี่สิบเท่านั้นล่ะ
สี่สิบ
อันนั้นแหล้วสี่สิบเท่านั้นล่ะ เราได้
ได้สี่ศูนย์
เราได้สี่ศูนย์เท่านั้นล่ะ
ถามพ่อมัน โอ้มันเข้าหลังใหญ่เขาเนาะ
ไปเฮ็ดจั่งใดเอามันจั่งสิบ่หนาว <laughs> เออ เพลามันน่ะ
ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวล็อกวะ
มันเป็นตัวเดียวกันเดะ
ตัวนี้มันเป็นตัวล็อก
แต่ยางมันคือ เป็นยางแนวนี้วะ
อยากกิน
ฮะ <laughs>
นั่นข่อยลงหาศูนย์นั่นนั่นล็อกตัวนี้แจม
ของที่เพียวได้อยู่เดะของที่เพียว
เนี่ย
ยาง
อยากกิน
แต่ยางยางหน้าเป็นยางจีนเด้
เป็นการได้
เราสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยามส่วนกล้องยื่นกล้อง
ชนเที่ยเดียวพู้นแหล้ว
ส่วนหกล้อลงส่วนคนเยอะ
อือ เจ้าไปชนติเจ้า ชนเที่ยเดียว
แย้มไข่ไข่เต่าเลื่อนต่ำแบบนิดนึง
เลาบอกข้อยว่าสิมาเอา มาเอาเห็นบ่ เลาบอกว่าข้อยสิมารถเกี่ยวข้าว
ผมบอกซื้อไง
เอาว่ามีสองเลย
จักเลามาซื้อหยัง
มีสอง
ส่องหยัง ส่องหยัง ส่องโจรหรือส่องกัน
สองยูทูบสอง
ส่องคอร์ดใช่ไหม
จะถ่ายข่อยงามๆไร เขาหัวใส่ดับเบิลนี้ ขอค่ะไปบอกไปเจ้า
เขียนให้มันอ่านออกเด้อ
นั
เขียนให้มัน่อ่านออก
นก็ว่าแล้วจะสิอ่านบ่ออก
อันนี้พี่ดาวแล้วเนี่ย
ใส่
นี่ใบนี่
ผมเขียนให้เจ้าบ่ดูอันเลยเด้
เออนะเอามาเปล่า มีแบบมีงานอยู่นี่
เบิดปี
อิหยังอันนี้ อันนี้สิมีใบออกรถบ่
เห็นไปราคา
เฮ็ดใบราคาให้
มันเขียนราคาให้เราอืม
เออ นี่ล่ะ พวกข้อยสิมาเอาใบราคาเดะเดี๋ยวนี้ พวกข้อยมาศูนย์นี่
เดี๋ยวดูทกส
<laughs> สิมาเอาใบราคาเด้อยู่ศูนย์
เออ
เอา
พนักงาน
สิมาถ่ายเขาเฮ็ดหยัง
พนักงานศูนย์ <laughs>
กลางหมดอันลงไปขายเครื่อง
ครับ <coughs> ฝากกด ติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ทีมงานมือดำแหน่เด้อครับ